ฟันค่าตัวแปดหลักพีทีน้องพี โลโก้ใหม่ในรอบ แปดสิบ ปีเด็กสมบูรณ์ กลายเป็นข่าวใหญ่สร้างกระแสฮือฮาไปทั่วโลกออนไลน์หลังจากที่ผลิตภัณฑ์เด็กสมบูรณ์ที่เปลี่ยนโลโก้ใหม่เป็นสองแฝดพีทีน้องพี ลูกชายบีมกวี และออยอดิพร ซึ่งพ่อบีมมีออยเผยว่าไม่คิดเหมือนกันว่าลูกจะอยู่บนฉลาก ส่วนค่าตัวไม่ถึงแปดหลัก ปัดค่าตัวแปดหลัก บอกเท่าๆกับรับพรีเซนเตอร์ทั่วไป ค่าตัวก็เท่าๆกับการที่เรารับพรีเซนเตอร์นี่แหละครับ คือผมเองก็งงเหมือนกันว่าตอนที่ออกไป ทุกคนอาจจะเห็นว่าภาพมันเต็มกรุงเทพไปหมดเลย ขึ้นบิลบอร์ดด้วยตรงนั้นเราไม่ได้มีส่วน คือเขาก็จ้างใช้ภาพปกติ ก็คือใช้เป็นแพ็กเกจปกติเลยค่ะ แล้วแต่ว่าคุณลูกค้าจะใช้ budget การตลาดอย่างไร อันนี้มันต้องแยกส่วนกัน ค่าตัวเราก็เหมือนกับที่เรารับโฆษณาตัวอื่นๆ คือเด็กเพิ่งสี่ขวบเราก็ดูๆไปดีกว่าว่าเขาจะชอบอะไร แล้วก็ค่อยๆปรับสิ่งที่เขาจะได้เจอ เข้าหาเขาเรื่อยๆ ก็ดูแววๆอย่างน้องพีเขาชอบเข้าครัว เวลาจะเข้าครัว เขาก็ชวน แล้วก็เข้าทุกครั้ง เมนูที่ชอบที่สุดในตอนนี้คือไข่เจียวเพราะมันง่าย และเห็นผลแป๊บเดียวว่าเทไข่ลงไปแล้วมันฟู เขาชอบอะไรที่มีสมาธิฝึกสมองอ่านหนังสือ แล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นว่าตอนนี้น้องพีเขาไม่ชอบเสียงดัง เมื่อกี้มีคอนเสิร์ตของวง Paper Plane เรารู้เลยว่าถ้าเอาลูกมานั่ง แล้วต้องนั่งหน้าลำโพงลูกคงไม่ไหวแน่เลย ก็เลยให้เขาหลบอยู่ก่อน